เหรียญอย่างเงี้ยปึ๊บ ไปส่องปึ๊บเจอรูเจาะเบิ้ล เห็นป่ะอย่างนี้เก๊อัตโนมัติ ถามว่าทำไมจึงเก๊คุณเห็นรูเจาะเบิ้ลตรงนี้ไหมเพราะอะไรเพราะมันถอดซิลิโคนมาไง ตัวเก่าเนี่ยมันเจาะรูมาอยู่แล้วถอดมามันก็ติดมาด้วย ตำหนิทำได้หมดต้องดูวิธีการสร้างธรรมชาติใช่เพราะเซียนพระจริงๆก็ดูธรรมชาติที่ผมถึงบอกไงเซียนพระจะบอกตัดแบบนี้ก่อน 2,500 นะเหรียญเนี้ยไม่รู้ที่ไหนแต่รู้ว่าแท้ บางทีหยิบมาเนี่ย พระแบบเนี้ยไม่รู้หรอกว่าวัดอะไรแต่แบบนี้แท้แน่ เห็นไหมครับแสดงว่าเซียนพระก็ดูพระเขาไม่ได้ใช้ตำหนิ แล้วพ่อคงบางกับพร้อม มีกี่แบบครับ คือผมต้อง ว่าคำว่ากี่แบบเนี่ยคืออะไรก่อน กี่แบบนี่คืออะไรกี่รุ่น กี่บล็อก ผมคุยกับพี่เขา เอาคำถามแล้วว่าคงบางกระพร้อมก่อนน่าจะเป็นประโยชน์นะ ไอ้มีเก็บให้พี่ทีลูก เพราะคงบางกระพร้อมคำว่ามีกี่แบบเนี่ยคืออะไรครับ แล้วผมบอกเลยพี่น่าจะเพิ่งจะเริ่มเล่นพระด้วย คำว่ามีกี่แบบอ่ะ พี่จะให้ อยากจะให้ผมขยายความว่าอะไรอ่ะคุยกันมีประโยชน์ สมเด็จหลังภาษาจีน มีใครอ่านภาษาจีนออกมั้ย มีใครอ่านภาษาจีนออกมั้ย search Google นี้สมเด็จหลังภาษาจีน search Google เลยสมเด็จหลังภาษาจีน search ได้พี่หน่อย ตัวตัด เหรียญหลวงพ่อคงบางกะพ้อม วิธีการผลิต เขาผลิตด้วยอะไรครับ ใครรู้ตอบหน่อยว่าเหรียญพ่อคงบางกะพ้อม วิธีการผลิตข้างเนี่ยเป็นข้างอะไร ขอบเหรียญเนี่ยเป็นขอบเหรียญข้างอะไรครับข้างกระบอกข้างเลื่อยปั๊มตัด ไอ้พวกที่บอกตำหนิตำหนิผมพูดเลยนะ ไอ้พวกนี้คือ ไปมันสำรวจแล้วปล่อยมันออกนอกบ้านได้เดี๋ยวมันก็กลับ อ่ะนี่ หลังภาษาจีนแบบนี้ใช่ไหมครับ มีใครอ่านออกมั่งว่าเนี่ยอ่านว่าอะไร ข้างกระบอกเห็นไหมครับถ้าคุณรู้วิธีการผลิตว่าเป็นเหรียญข้างกระบอก แล้วการตีกระบอกมันมีตำหนิของข้างไหมครับไม่มีแต่ข้างมันต้องไม่ใช่เลื่อยและข้างมันต้องไม่ใช่ร่องรอยการปั๊มตัด เป็นร่องรอยของการตีกระบอกจบแล้วครับ ถ้าพี่รู้วิธีการผลิต พี่ก็ได้คำตอบ ครับข้างกระบอกไง ถ้าเป็นข้างกระบอกก็จบแล้วแค่ดูว่าถ้ามีเป็นฟันตัด ก็เป็นยุคหลังหรือเก๊ ถ้าเป็นเลื่อยก็เป็นยุคหลังหรือเก๊ ง่ายไหมถ้าเป็นตีกระบอกมีโอกาสแท้ แค่นี้เองครับ อ่านว่าอะไร แล้วหลังภาษาจีนเนี่ยน่าจะไม่ได้มีคำเดียวด้วย ผมต้องบอกก่อนครับว่า ถ้าทำมาครั้งแรกแล้วมีคนบอกเก๊ก็ขายไม่ได้เขาจะทำครั้งต่อไปไหม
ใช่
ไม่ทำหรอกเป็นสมเด็จแท้ครับ คิดถึงป่าตาลครับ นี่เห็นไหมว่าหลังภาษาจีนเนี่ยมันมีตั้งหลายแบบ
อืม
แต่ พอเวลาคนขายพระมันบอกเก๊เราก็ไม่สนใจละ
ใช่
ราคาเขาจะใส่กี่บาทไม่ใช่ประเด็นนะ
ครับ
เพราะพระจริงๆสมัยก่อนแจกฟรีหมด
ใช่อืม
มันขึ้นอยู่กับว่าเนี่ยคือคุณต้องไปถอดรหัสบนองค์พระว่าเนี่ยเขาอ่านว่าอะไรเนี่ยเขาอ่านว่าอะไรเนี่ยเขาอ่านว่าอะไรแล้วคุณจะได้ความหมาย
จะเข้าใจมากขึ้น
ถ้าผมบอกคำหนึ่งคุณเชื่อผมไหม รัชกาลที่หนึ่งมีชื่อเป็นภาษาจีน
อืมอืม
รัชกาลที่สองมีชื่อเป็นภาษาจีน รัชกาลที่สามมีชื่อเป็นภาษาจีนคุณเชื่อไหมมีชื่อที่ต้องตั้งชื่อเป็นจีนอะ รัชกาลที่สี่ก็มีชื่อ ที่เป็นชื่อจีน คุณเชื่อผมไหมล่ะ พระเครื่องเนี่ยเขาแท้ของเขาอยู่ดีๆนี่แหละ แต่คนที่รู้ไม่ถึงหรือไม่รู้อะ ปัดออกไปเพื่อให้มันเหลือน้อยๆจะได้ขายแพงๆ พระเครื่องคือสิ่งที่สูงนะผมพูดเสมอนะ แต่ที่มันสับสนตกต่ำ เพราะคนเล่นพระนี่แหละครับ ฉะนั้นแล้วผมบอกเลยครับว่า ถ้าคุณ ไปแปลความหมายคือผมไม่รู้ภาษาจีนไงถ้าคุณไปแปลความหมายแล้วคุณเอาความหมายนั้นกับภาพพระนั้นมาให้ผมเดี๋ยวผมหาคำตอบให้ คือแน่นอนครับ นามาพาทะมาอาอุยังต้องมีความหมายเลย
ใช่
ชื่อหลวงพ่อจันทสโลจันทโชติพรหมสโล
ครับมีความหมายหมด
ใช่นั่นคือเขียนเป็นขอม
ครับ
เป็นจีนก็เขียนได้ แต่คุณสังเกตมาผมจะไม่ตีอะไรเก๊มั่วซั่ว
ครับ
แต่ผมไม่เข้าใจว่าปัจจุบันเนี่ยไอคนที่มานั่งตีพระ อันนั้นเก๊อันนี้เก๊แล้วพระเขาแทงเขาอยู่ดีๆนี่แหละครับ แต่แค่คนพวกนี้ รู้น้อย และก็ นะครับ เขาเรียกอะไรอะถ้าบอกว่าอะไรเก๊ได้จะดูเสมือนว่าเขาเป็นคนมีภูมิรู้ จะเท่ ไม่ถูกกับเรื่อง นะครับ พระอะไรเป็นเนื้อดินเจาะรูด้านหลังนะครับ พี่ ไปย้อนดูคลิปผมเยอะๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันผมตอบทุกคำถามนะครับแต่ ผมขอคุยกับคนที่เราพอจะรู้แล้ว พอจะเป็นแล้วไม่ต้องเก่ง นะครับพี่ย้อนดูคลิปผมไปสักระยะหนึ่งเห็นแล้วเชื่อเถอะครับพี่กลับมาพิมพ์มาคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะมันจะโอเค
กดไลค์ใช่กดแชร์
กด Subscribe
และกดกระ